ดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมผาบาทรายงานตัวครับ
สาวน้อยจ้ะ
มาครับมื้อนี้ก็ เข้าโคกเข้าป่ากันคือเก่าครับมื้อนี้แพ็คคู่ครับผม หลังจากที่ไปหาคนเดียวมา2เที่ยวแล้วครับผม ไปลุ่นไปเมืองไปนำกันครับมื้อนี้ก็พิกัดบ้านแค่ดอน ตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมไปลุ้นกันครับหมานหรือไม่หมานนะครับ
ชุมใหญ่แห้งพี่น้องชุมแรกแหกหมานุ้ยงาม จะรัวเลย เจอกันนึกว่าแต่เห็ดเบื่ออุ้ยดอกใหญ่แห้งพี่น้อง
เห็ดผึ้งหวาน
อุ้ยสมบูรณ์ ฉ่ำเลยค่ะ
เห็ดรวมมิตรนะครับวันนี้
พี่น้องพี่น้อง้งามเลยโอ้โห
โอ ย ดอกซ้ำถ้วย ออกเป็นแปลนเลยสาวหน่อยเอ้ย
สวย ขนาด ฝนตกได้นี่
อุ้ยดอกสวยแห้งครับ
อุ้ย แข็งจะรู้เลย โอ้ยหมาน
งามแห้ง
งามจ้ะ โอ้ยดอกยางงามๆดอกเดียวติ
สองครับคุณดอกหนึ่งสองดอกผลละมองเดียวกัน เก็บเลยครับผม เห็ดผึ่งหวานนะครับเด้อ
ข้างเงาสวยรวย
ครับ ผุนอีกสองดอกครับ ตามหลุนตามเมืองไปก็สาวหน่อยคนสวย สามดอกผุนตัวนั้น กล่องเขาบ่ถึงนะครับเต็ม
โอ้ดอกนี้เสีย
สองดอกเนาะ เกือบจะเหยียบครับพี่น้อง เอ้ย
นั่งเกาะเลย
อีโพยมี
ช้ำ
สุดๆไปเลยครับ
ผึ้งอะไรนี่บาวาดผึ้งนกยูง
กินได้หมดค่ะ ขึ้นชื่อว่าผึ้ง
บักหอยพี่น้องมีหอยเชอรี่อยู่ นั่นกะปูก็เก็บแถวนี้แหละพี่น้องได้เป็น10โตเลย คลองเล็กๆอย่างนี้แหละ หอยเชอรี่ หอยโตจ่อยเบาบาด จักโตได้สองโต จักโตได้สองโต ไหน
ผลนั่นเนี่ย
อืม
นี่มันยาก สองตัวแล้วพี่น้อง
โอเค
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเดินสำรวจป่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นป่าใหญ่ประมาณเป็นพันๆไร่ครับ นี่ก็จะเป็นป่าแค่ดอนนะครับผม ป่านี้ก็ ถือว่าใหญ่ เห็ดก็จะออกหลากหลายชนิดครับ ถ้ามาถูกจังหวะเขานะครับ แต่บ่าวบาสกับสาวน้อยเดินมาก็สักพักหนึ่งนะครับ ยังไม่เห็นสักดอกนะครับผม รอลุ้นรอเมืองไปนำกันครับพี่น้อง สิหมานสิได้เต็มตาบ่ เสียงนก หลากหลายชนิด ป่าแขดอนนี่เพิ่นก็สิมีความทึบเนี่ยนะครับเด้อ ความทึบความดิบความชื้นครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีพี่น้องเขามาหลากหลายอยู่ครับ เห็นรถเพิ่นจอดไว้ประมาณ10กว่าคันน่าสิได้ครับ แต่ช่วงเห็ดละโงกออกนี่พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายเนี่ย หลายจนได้ค้อนเอาพุ่นละครับ ในบรรดาเห็ดนะครับ เห็นในบ่สาวน้อย ป่านี่ก็สิติดกันหลายๆป่าครับ อันนี้ก็จะเป็นป่าแค่ดอน ตามไปด้วยป่าหนองบัว ป่าบ้านตากแดดนะครับ เรียงกันไปประมาณ4-5ป่าพุ่นละครับพี่น้อง เชื่อมต่อกันเมิดเลยครับ แต่ป่าที่เฮ็ดออกดีที่สุดคือป่าหนองบัวครับ พวก ยูทูบเบอร์หลายๆช่องเพิ่นก็ไป ได้เฮ็ดกันหลายแฮง มีแต่พูนมีแต่หล่นออกมาเลยครับ สาวน้อยนี่เฮ็ดผึ่งครับผม เพิ่นออกไต่ใบใหม่ด้วยครับ แนมยากอย่างยาก เพราะว่าใบตองเพิ่นหลายครับพวกต้นตะแบง ต้นสะแบงนะครับผม
ต้นสะแบงหรือตะแบง
ต้นสะแบงนั่นแหละครับ
ไหนล่ะ
นั่นครับ ดอกใหญ่ๆเท่าหน้านี่แหละ
นี่นะ
จ้า
เออดันนะ ดอกเดียวเหรอบาบัด
ครับผม
ไม่ได้บ่ล่ะ
ได้ เห็ดนี้ทั้งแข็งทั้งสวยอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาลูกพี่ออกก่อน
สวยๆเลยครับ ขาอาจจะไม่แข็งเนาะแต่ว่าเป็นดอกที่สวย สวยๆครับ สวยๆ เห็ดผึ่งครับ
นี่แหละขา เห็ดผึ้งอะไร
สวยอยู่ เห็ดผึ้งไข่เขาว่ามันหวานหอมๆ อะไร ไหน อุ้ยนึกว่าเห็ดปวก ตกใจเหมือน เราก็ ตกใจซะด้วยสิ เห็นเห็ดก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ ไป มา เก็บเห็ดผึ่งไข่พี่น้อง
เต็มหน้าจอเลยลูกพี่
นู่นดิช่องทางที่ให้เข้า
ไม่
ไม่ชอบ
มันต้องเข้าง่ายๆสิคนเก็บเห็ด โจโล
สวยๆเลยครับ อู้เห็ด
ใกล้หมดอู้งาม
หวานหน่วยๆเด้อพี่น้องเด้อ
สวย
สุดยอดเลยครับ
แซ่บเด้ออันนี้พี่น้องหวานจ่วยๆ
เห็ดผึ้งครับผม สวยไหมครับ ใส่กระตาเลยครับนี่กระตาใหญ่ๆนี่
โอ้อันนี้แลซิมปงหรือเปล่าเบาบาด ได้อยู่
ได้จ้ะๆจ้ะฝนตกด้วยครับเด้อ
แค่เปียกฝนเฉย
นะครับพี่น้อง
ๆงามแฮง
ขายาว
ๆที่เดิม
เรียกว่าขาสาวหน่อยด้วยครับเด้อ สุดๆเลยครับ
เดี๋ยวคือกันแหละเบาบาดโอ้ยุงพี่น้องเอ้ย
เล่นแต่แต่หูเลย
ยุงหลายคัก
โอ้ย
สองดอกเต็มมืออ้วนละ งามแงะ ขาอยู่ใส่ขา
โอ้ย
งามพี่น้อง แพ็คคู่แพ็คคู่
เกือบเหยียบครับพี่น้อง
อู้อยู่ในทางอู้ขา
ปาดขา ปาดอุ้ย
อู้สปอเขาเด้อเอาสปอเขาไหวดีๆก่อน
ปกไว้ด้วยนะจ๊ะ สวยๆเลยครับ เห็ดไข่ขาวดอกอ่อนโตนเลยพี่น้องอุ้ย กระแทมาลอยไปกินก่อนครับเกือบครึ่งดอก
อุ้ยเหม็นแห้ง
เฮ้ยใหญ่สำนาสาวหน่อยตีนี่
โอ้ย
หายสาวน้อย
หอมมีแห้ง
หน้าตาทะเลนมากเลย ชึบ
โป้งของเขาก่อนโอ้ย
อุ้ย ครับพี่น้อง ดงเห็ดผึ่งหวานครับ
อุ้ย ดงเห็ดเผิงเด้อพี่น้องเอ้ย
หลายแห้งครับเป็นสิบเลยอะ
10 ดอกแล้วมั้ง
ได้ไหมตัวนี้ได้เนาะ
โอ้ยเถ่า
โอ้ยเถ่าทีมพุ่นดอกนึง
โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง
อุ้ยออกหลายเด้อครับ พุ่นครับทางพุ่นตั้งโดโดเดเดแซวเลย
ฟ้าไม่ท่านเด้อกล่องสิมุดละแหละ
ครับตัวนี้สอง ตัดขาแล้วก็ใส่เลยค่ะ
ทั้งผุนมีบ่ พอบา
ทั้งพุ่นไอ้ไฮละ พี่ครับทั้งพี่
ถ้าถึงยังเก็บบ่ทันเบิดเด้อ
ไปเก็บไปเรื่อยๆก่อนครับเห็นดอกได้เก็บดอกนั้นแต่ว่ามันมีหลายอยู่มันนึง
บ่ได้
บ่ได้ก็มาทางผีมันครับ
นี่เดี๋ยวตอนไหนบ่ได้ เอาวัดแม่บ่เห็น
ก็นั่นแหละก็มันนึงกับว่ามันเห็นไหวอยู่ อ่ะนี่ดอกสวยๆครับ
โอ้ยจังสิก็ช้ำเละได้นี่
ครับ
อันนี้ก็เน่านะคะ
เท่าทิมเต็มเลยพี่น้องเลย นี่อันนึง
ไม่แน่บ่เห็น
นี่ค่ะ ไปหลุดน้ำสาวหน่อยครับคุณ
โอ้ย ดงมันเลยได้หมอง
พุ่น ต่างๆตึงๆกับแมนเมดครับนั่น ทั้งตั้งทั้งลม ได้ปะครับ
ได้ค่ะ
ตัดขาเลยค่ะโอ้เป็นสิบเลย เนาะ ใส่ก่อนพี่น้องโอ้หลายแต่เห็ดผึ่งไว้ปลานี่
โอ้ยเถาที่มืดไหม โอ้ยมีแต่เห็ดผึ่งเลยพี่น้อง
แต่เห็ดผึ่งเลยครับ
ผึ่งหวานทั้งนั้นเลย
เลี้ยงดีๆก่อนพี่น้อง
บ่เถาที่หมู่นี่ก็
มาครับพี่น้องเห็ดทานหน่อยครับผม นี่ เวลาแกงออกมาเพิ่นก็สิขายเห็ดคกเด้อครับเด้อ เพิ่นสิก็สิแข็งๆปึ้งๆเลยแหละครับ อุ้ย กำลังออกสาวหน่อยกำลังตัด ใส่กระตาหน่อยก่อนครับ นั่นก็แมน
น้อยเกินก็ไม่เอา
ดอกแข็งเลยแหละนั่น แข็งดีตัวเห็ดพวกนี้
แต่เพิ่งเหมือนเบิ่ง
บ่แม่น
เธอนะบาส
ฟังกันเด้อพี่น้องเอ้ยจมอีหยังเนาะ
เป็นผัวก็ต้องเข้าใจบ้างสิ
แม่กับลูก แม่กับลูก
นี่นะ เห็นดอกเดียวเนี่ยนะแม่
แม่กับลูก เพชรพึ่งดังเฮ
อร่อย
แซ่บแซ่บ พี่น้อง
ดังแหล้วน
พึ่งดังแหอู้แต่ว่าดอกเพิ่นงามเด้อนี่
ๆสวยๆอ่อนๆจุลุจุลุ
คนก็หลายอยู่เด้อครับเด้อ พิกัดไหนสาวน้อย วัดป่าดงน้ำคำตัวนี้ดอกหนึ่ง
อย่าถาม
บ้านมกเต่า
แต่บาวบาสบอกไปเลยว่าเรื่องเส้นทางไม่คุ้นอยู่แล้ว
เห็ด ก็สิเป็นเห็ดรวมๆพี่น้องก็สิมีเห็ดพวกเห็ดผึ่งดังแหเห็ดผึ่ง เห็ดน้ำหมากเห็ดดินเนี่ยครับโอ้หลากหลายอยู่ดอกครับ
หมดยัง
ดอกใหญ่ ไปสวยๆครับ
อะไรบาส เพิ่นบ่เว้าได้แต่เพิ่นได้เห็นเห็ด ดอกเดียวนี่นะ เงียบกิ๊บ
อย่าบูลลี่เยอะ มาหาเห็ด
เวลาที่เพิ่นได้นี่พี่น้อง เวลาที่เพิ่นได้นี่
สีคือผิวสาวหน่อยเลยครับ
เฮ้ยมากาของแสบนี่แหละมีประโยชน์จ้า
ซ้ำนี่
น่ะเน้นบอพี่น้อง
<laughs> สีดอก
คนอื่นนะพี่น้อง
เห็ดผึ่งนางแห
สามค่ะ
สีครับนู่นนั่นหนึ่ง
ไหน
ตายใหญ่แมลงมุมใครอยากกินไอ้ เห็ด รสชาติคล้ายๆต้มเนื้อขมอมลอมอมลอมขอแนะนำเด้อครับเด้อ เห็ดผึ่งดังแหนี่แหละครับผม
ดังแหเลยแหละ สวย
ออกขมออกแซ่บเลยครับนี่
อ่อน
ของแซ่บครับผม ของแซ่บอีสานบ้านผมนี่แหละครับเห็ดผึ่งดังแหเด้อครับเด้อ สูสีก็ต้มเนื้อพุ่นละครับพี่น้อง ต้มเนื้อขมอมลอมอมลอมตัวนี้ครับเช่นกันนะครับผม
งามแต่ว่า โอ้ย
ดูหน้าคนเห็นหน่อย
งามแต่ว่าอ่อนๆสิงามๆสิโอ้ยพี่น้องเลย
สุดยอดเลยครับ ไป
จั่วๆเลย ถ้าเป็นเห็ดบ่ งามพี่น้อง
ปวกตาดเด้อครับเด้อ
เพิ่งสิได้เห็นแหละปีนี้
ขาโตนๆอุ้ยสวยๆเลยครับ
โอ้ยหนาว
แซ่บๆเลยแหละพี่น้อง
จะกินแล้วนะ อู้ขา อู้ อืม เพิ่งอีหยังละบาวบาทนี่
ผึ้งตอง ขมนิดๆห้น่อยๆอร่อยเหมือนเดิม
อู แน่นเชีย
เก็บสะสมครับ
ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง
โอ้สวยๆเลยครับ
เฮ็ดอะไรบาวบาท
บางคนเขาก็เอิ้นเห็ดผึ้งไอ้ข้าวจี่ครับผม แต่หมู่บ่าวบ้านก็เอิ้นเห็ดผึ้งดำครับแต่ก็กินได้ครับแซ่บคือกัน
กรุบกรุบเหมือนกันจ้ะ
ครับ
ยังต้องโดนแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้ย
อุ้ยมดกัดระวังระวังกัดเจ็บเด้
อู้
พูนครับไปดอกหนึ่งดำๆพุ่นครับ
อู้พี่น้อง
ยังสวยอยู่ครับเพิ่นล่ม
ดงมันเลย โอ้ อุตส่าห์ถามหา
มาเจออยู่นี่เอง
นึกว่าไปอยู่ไหน อุตส่าห์คิดถึง
ยังงามนะเป็นเห็ดที่เฒ่ายากเด้อครับเด้อ
โอ้ โอ้ขาหลุดจ่อย
ครับ เห็ดเกลือครับผม ระเบิดดินขึ้นเลยพี่น้อง
โห ถ้าเป็นดอกไงนะสุดยอดเลยเนี่ย
ครับหวาน
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ทั้งหวานทั้งหอม กินเพิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ครับกินออกหอมๆ เห็นเนาะ ไป เห็ดปวกหน่อย เห็ดผึ่งครับ ผึ่งหวานเนาะ เห็ด
ดังแห
ผึ่งอะไร
ดังแหจ้ะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานแหละ
สวยเชียอ่อนๆ
เยอะ
ฝนกระไรดากละพี่น้องดำปีมาเลยฝนโอ้ย
ดอกงามเนาะ โอ้ยสวย ตัดขาให้เพิ่นแน่
ได้ เฮ็ดปวกใหญ่เลยนะ
เข้าไปมาไม่
ได้หาจู แต่ดอนคนหลายเลย
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวพี่น้องฝนไล่ ไล่คนหาเห็ดออกมาค่ะอยู่ในป่าอีกหลายคนอยู่พี่น้อง
โอ้ยแม่มึงว่า
ข้างใส่ที่ไหนแข็งหนึ่งค่ะ เอ๊ะหยังจะ
โอ้ยหน่อยเดียว เฮ็ดดังงัว
ดังงัว จะเอาแต่จะดังงัว
เอาไปตูม
ข้างใส่ เอาไปไว้นี่
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว สู้ต่อไป
สรุปยอดมื้อนี้นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่ามันๆเลยครับผม ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดรวมนะครับ สองกระตาเลยครับมื้อนี้ เน้นๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ
เด้อค่ะพี่น้องป่องไป
ป่วนกลางป่า
พอดี <laughs> หน้าเราสื่อขอยกกระตาค่ะ
เห็ดไข่
ขอยกกระตา ขอยกกระตาแล้วมันสิแตกเด้อ
บ่ค่อยได้ดอก ได้แต่พวกเห็ด อันนี้เห็ด
เห็ดขี้เถ้าเขา
อู้นี่แหละของแซ่บ
ละมันอันนี้
นี่นะครับ ขี้เถ้าเนี่ยผม
ยายเดี๋ยวเฮ็ดให้ยายเดี๋ยวมันสิแตก
เพราะว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับ
ข่อยถ่ายน้อม
ผมไปต้มกินน้ำนะ พวกเห็ดขี้เถ้า
หลายใดว่าแม่นน้อยๆเลยนี่ โอ้ยมันสิแตกหมดแล้วหมิน หมิน
อ่ะผู้ขายก็ยังรุ่นยันต้องแตกอยู่
โอ้ยหมู่ผมถนอมครับ
ยายเราจับหยุ่มเอาหยุ่มเอา
เดี๋ยวมันสิบ่งามข่อยย่านมันบ่งาม
เดี๋ยวก็ไปล้าง
พอดีเขาเจ้าขอยกกระตาพี่น้อง จัดไปค่ะ
ป่านี่ผมเลาะนี่รอบที่ 4ครับนี่